สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้อง เอฟ ซีของเราเช่นเคยเลยโอ้โหวันนี้เราอยู่กับน้อง เอฟ ซี ของเรานะครับวันนี้ก็โอ้โหก็ยังอยู่สูงเหมือนเดิมก็ยังไม่ลงมาเดี๋ยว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 โอเคครับนี่ก็คือน้องๆ เอฟ ซี นะครับที่จะเข้ามาทำคลิปกับเราในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เราจะพาน้องๆนะครับไปทำธีมแห่นางแมวมันเป็นธีมหรือเปล่าวะมันเป็นธีมหรือมันเป็นคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับจะไม่มี cat off นะครับคลิปนี้จะเป็นการเล่นแบบจริงๆจังๆเลยนะครับแบบเป็นการเล่นแห่นางแมวนั่นเองก็คือเราก็มีแมวดำอยู่ข้างหลังนะครับเป็นนิลินแมวดำโซนด้านหลังด้วยแล้วจะเอาตัวนี้ไปแห่กันนะครับอุ้ยขายาวด้วยนะครับขายาวสวยเรียวเลยโอเคครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้คลิปให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีใครมาทำคลิปกับเราบ้างนะครับนอกจากนิลินแมวดำด้านหลังที่แบบยิ่งขายาวๆแล้วนะครับจะมีใครบ้างมาดูกันเลยทุกยืนห่างกันหนูกลัวโควิดเหรอลูกคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องเซนติเมลนะครับโอ้ยิ้มหวานมากเซนติเมลนะครับคู่แข่งเซนติเมตรนี่ครับคนต่อมาก็จะเป็นพี่แมวร่างสองนะครับจะเป็นแมวเวอร์ชันผู้หญิงนะครับก็จะเป็นน้องนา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 นั่นเองคนต่อมานะครับก็จะเป็น วาย โอ วาย โอ นะครับนั่นก็คือน้องมาสผมสวยไหมผมสวยมากเลยใช้ซันซิลหรือเปล่าเนี่ยคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องเอกนะครับนี่โอ้โหน้องเอกก็จะมาในชุดนกยุงนะครับสวยงามเช่นกันและคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องเซนติติวนะครับอ่าว้าวสมแม่สิงคนต่อมาก็จะเป็นน้องคิวลิสบ้างนะครับอุ้ยคนนี้แบบชุดสวยขนมหวานมากน่ารักคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องฟรีกถูไม่กล้าเรียกเลยคนนี้มาชุดเต็มยศเกินและคนต่อมาก็จะเป็นน้องต้นกล้าจ้านั่นเองนะครับไม่ได้ทำคลิปกับเรามานานมากคนนี้และนี่เลยนะครับน้องภูนอนไปแล้วหนึ่งแมตช์นี่ครับลมแดดแดดมันแรงและอันนี้ก็คือน้องนิลินแมวดำนะครับโอ้โหแมวดำตัวอ้วนอวบบวมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แหละไปแห่กันนะครับกับน้องภูนี่แหละสองตัวนี่แหละไปแห่กันนะครับคนต่อมาก็จะเป็นน้องเสกอันนี้เจ้าของแมวนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องฟาร่าอันนี้ใครเนี่ยใครอันนี้ใครอ่ะไม่รู้จักคนต่อมานะก็จะเป็นน้องพีทนะครับผมน้องคิวคิวน้องดีมน้องเรนและน้องเซนติเมตรนะครับอุ้ยยังมีอีกเหรอนี่ก็คือน้องผักขมนะครับก็จะมีแมวนะครับการถือมงถือแมวอยู่ตรงด้านนี้ด้วยจะกินแมวหรือเปล่านะยอพระกินกินแมวหรือเปล่าโอเคครับนี่ก็คือคนที่จะมาทำคลิปแห่นางแมวกับเราในวันนี้นั่นเองนะครับช่วงนี้ฝนจะได้ตกสักนิดนึงเนาะโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะครับว่าขบวนแห่นางแมวประจำช่องเราในรอบนี้จะออกมาเป็นแบบไหนกันนะครับไปดูกันเลยมาทุกคนขึ้นรถคันนี้มาขึ้นรถคันนี้ไปไหนกันนะพี่รีบเหรอรีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานนะมาขึ้นรถคันนี้มาขึ้นรถคันนี้มาเร็ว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  let's go เอาขับเลยครับพี่ที่นั่งคนขับของหนูครับพี่หนูจะขับไปเหรอคะว้ายหนูนั่งที่นั่งคนขับไม่ได้หนูหาที่นั่งคนขับไม่เจอช่วยด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังพยายามโอ้หนูขับไปพี่เลยก็ได้ครับขับไปเลยไปเจอกันหลังโรงเรียนครับหลังโรงเรียนหลังโรงเรียน Brookhaven ตรงที่เป็นป้าย Brookhaven เลยครับไปเลย let's go let's go คนเยอะมากเลยรถคันเดียวไม่พอครับตามมานะหนูครับตามมาตรงป้าย Brookhaven เลยครับตรงป้าย Brookhaven เลยป้าย Brookhaven พี่พี่ไปไหน พี่จะพาหนูไปไหนนะพี่ไปไป Brookhaven ไปกระโดดไปเอาเองก็ได้มาเลยแล้วก็มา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 จัดกันได้เลยนะครับจะจัดเป็นทีมก็ได้เผื่อแบบอยากใครอยากจะแต่งตัวเป็นแมวนะครับก็สามารถจัดเป็นทีมได้เช่นกันนะครับจัดได้เลยนะครับเซิร์ฟนี้ไม่มี cat นะเอามันเอาสนุกนี่ครับเอาสนุกเอาสนานเอาเฮฮาปาร์ตี้อย่างเดียวเลยนะจ๊ะเริ่มเลยเริ่มเลย แมวดำเลือกรถเลยเดี๋ยวแมวดำจะเสี่ยงทายเลือกรถกันนะครับว่าจะได้นั่งรถคันไหนแมวดำดูซิคันไหนน่าขึ้นบ้างมาดูมานี่ตามพี่มาแมวมานี่ตามพี่มานี่ตามพี่มานี่แมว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 เฮ้ยเราเดี๋ยวรอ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 ขึ้นรถเดี๋ยวเราหารถขึ้นมานี่แมวมายืนกับพี่เดี๋ยวเราจะเสี่ยงทายรถขึ้นกันตายแล้วผักโขมมายุ่งอะไรกับแมวพี่ผักโขมไม่ทำตัวอย่างเงี้ยยุ่งกับแมวพี่ทำไมโอเคครับเราจะดูกันนะครับว่าน้องจะแต่งออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับเสียงแหบโอเคครับตัดภาพไปตอนนั้นกันเลยมาเราจะไปดูกันหน่อยซีนิลินว่าตอนนี้เราขี่แมวไปแล้วเราจะไปดูหน่อยว่าคันไหนเขาแต่งไปถึงไหนกันแล้วอุ้ยคันน้องต้นกล้านะครับกำลังวางโครงวางโครงแล้วโครงมาดีเลยนะครับสีม่วงม่วงสีม่วงม่วงอันนั้นแห่กระต่ายแล้วหนูรู้จะแห่กระต่ายขึ้นดวงจันทร์เหรอน้องการ์ตูนโอเครอดูแล้วกันเผื่อสวยมาอันต่อมานะครับนี่ก็เลยน้องเสกนะครับเริ่มวางพุ่มมงพุ่มไม้แล้วน้องมิ้นก็เช่นกันนะครับวางพุ่มไม้แล้วใส่เสื้อด้วยใส่เสื้อลายเสือดาวซะด้วยอืมแม่เสือสาวในตาสวยเว้ยคนต่อมานะครับวิคันนี้น่าจะเหมือนสุดแล้วเปล่าเนี่ยน้องคิวคิวเนี่ยโอ้คันนี้สวยเลยขาวดีเฮ้ยคันนี้อะไรคันน้องเลนนะครับเริ่มตกแต่งสีนะครับด้านหน้าคันรถแล้วให้มันมีสีเหลืองนะครับเหลืองเขียวอุ้ยเดี๋ยวรอดูตอนที่เสร็จเลยแล้วกันอุ้ยใครยืนขาชี้ฟ้าอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยไปไปไปตัดภาพไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดรถขบวนแห่นางแมวของเรากันเลยนะครับอุ้ยแมวน่ารักมากมาตรงนี้ครับมาตรงนี้คันต่อมามานี่เลยครับเราต้องภูใช่ไหมน่ะรถใครอ๋อรถแมวแมวมานี่นะครับขยับมาโอ้ยอย่าเพิ่งบีบแตรใส่กันนะครับพี่ <laughs> เอาตรงนี้ครับตรงนี้ครับหนึ่งคันจอดอะไรครับจอดอ่าอุ้ยมีรถคันสวยๆเลิศๆทั้งนั้นเลยมาครับมาต่อเลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรียงแถวเลยครับเรียงแถวเรียงแถวเรียงแถวสวยมากสวยมากมาจะเริ่มตรวจทีละอันกันหน่อยสิอุ้ยมีแต่คันสวยๆทำไมรถเขย่าได้ด้วยน่ะทำไมรถเขย่าได้เล่นอะไร <laughs> รถรถเท่มากเลยอ่ะพี่รถเขย่าได้ด้วยโอ้เปียวฟ้าวจัดเลยอะไรมันจะอลังการเปียวฟ้าวโอ้เรามาดูรถคันแรกกันเลยนะครับ top form มาก top form สุดในรุ่นนะครับนี่คนถือป้ายของเรานะครับโอ้โหสวยงามมากรถน้องนิลินใช่ไหมรถใครอ่ะมันเป็นรถต้นกล้าหรือรถใครไอ้รถใครอ่ะอ๋อรถน้องต้นกล้าแต่มีนิลินเป็นแมวอยู่ด้านบนนะครับโอ้ยน่ารักคันนี้รายละเอียดดีมากเลยคันนี้รายละเอียดดีแบบดีมากแล้วคันยืนเต้นอะไรตรงนี้ <laughs> น้องดีมนำขบวนเวอร์คันต่อมานะครับก็จะนี่เลยรถน้องผักขมนะครับอันนี้ทำจากอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันมีความเท่ระเบิดระเบ้อขนาดนี้เหมือนเรือหางยาวเลยนูมาในมันเป็นเสลี่ยงพี่ว่ามันเหมือนเรือหางยาวเลยแต่มันสวยนะวิถ้าไปทำขบวนสงกรานต์น่าจะสวยนะเนี่ยโอ้ยเลิศเลิศจริงๆขบวนนี้นะครับเปลี่ยนสีหน่อยขบวนนี้สวยแน่มาที่ขบวนคันต่อมานะครับเป็นขบวนแมวขาวนะครับมีน้องอะไรบ้างเนี่ยมีน้องมาสมีน้องคิวริสเป็นคนขับนะครับแล้วก็แมวก็คือน้องนาน่านั่นเองโอ้โห รถคันนี้มาในทรงเรียบง่ายเลยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะสวยมากเช่นกันมาดูกับคันต่อมากันบ้างครับรถของน้องอืออะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้ว แต่ละมือแต่ละเดที่ฉันเห็นคนขับนะครับก็จะเป็นน้องคิวคิวนะครับส่วนแมวก็จะเป็นน้องภูใส่คอกอยู่ด้านหน้าแมวพ่นน้ำใส่ตัวเองด้วยกูอย่างชอบเลยมาที่คันต่อมากันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องการ์ตูนกับน้องเซนติเมตรนะครับโอ้โหน้องการ์ตูนเดี๋ยวนะการ์ตูนเป็นกระต่ายหรือแมวลูกหรือเป็นกระต่ายหรือแมวโอ้ตายแล้วอันนี้อะไรอ่ะน้องเซนหนูเป็นหัวรถเหรอตายแล้วรถคันนี้อาการหนักมากสาหัสสากันนอนแล้วล่าสุดการ์ตูนนอนเดี้ยงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับรถคันต่อมานะครับก็จะเป็นรถน้องเลนคันนี้ก็จะเน้นความเรียบง่ายนะครับมาในรูปแบบของความสวยงามนั่นเองเอออันนี้เรียบง่ายมากมาดูรถคันต่อมาอุ้ยแต่ชอบข้างบนอ่ะชอบที่เอาไว้แบบเป็นหลังคาด้านบนคันต่อมานะครับโอ้โหโอ้โหทำไมขึ้นรถเขาเฉยเลยคันต่อมาก็จะเป็นน้องเอกน้องฟิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนกยุงนะครับหนูแห่นางแมวหรือได้แห่นกยุงลูกชุดไทยสีชมพูด้วยนะแบบสวยคันนี้ก็สวยนะการแต่งตัวสวยดีมาดูคนนี้กันบ้างนะครับคนนี้ก็จะเป็นน้องเสกว้าวรถของน้องเสกนะครับจะมาในรูปแบบของไม่แน่ใจแต่มีแมวอยู่ข้างบนนะครับโดนขังอยู่ด้วยอ๋อเป็นแห่นางแมวแบบโดนขังกลางร่มให้แมวด้วยกันแมวร้อนและก็รถคันสุดท้ายของเรานะครับเป็นน้องฟิกนะครับอันนี้มันจะเป็นรถแบบผู้ใหญ่กำนันเอาไว้นั่งเนาะเป็นรถปิดขบวนนั่นเองอุ้ยรถคันนี้สวยทุกคันเลยโอ้ยมันสวยมากทุกคนมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ามีแต่คันเลิศๆมีแต่คันปังปังปังปุริเยปังปุริเยปังปุริเยเวอร์โอ้ยสวยๆโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแห่นางแมวกันแล้วท้าพร้อมกันแล้วเพลงเดี๋ยวร้องเองเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้นะครับถ้าไม่ร้องเองก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวงานติดลิขสิทธิ์เริ่มกันเลยครับกับขบวนแห่นางแมวถือป้ายโดยน้องมิ้นนำขบวนถือต้นไม้โดยน้องดีมเชิญเลยครับอ่ะแห่มาเลยรถคันแรกมาด้วยความเหลืองอลามงามตาผสมด้วยสีฟ้านิรินแมวดำตามมาติดด้วยรถของน้องผักขมน้องมาสเป็นคนขับวูคันนี้สวยมากเต็งหนึ่งเลยนะเต็งหนึ่งตามมาติดด้วยรถแมวขาวครับโอ้ยพุระเบิดระเบ้อมากและรถต่อมากระดกกีท้าสวรรค์นะครับกับรถน้องภูคิวคิวว้าว so amazing มากกับรถคันนี้นะครับค่อนข้างจะตื่นเต้นกันเลยทีเดียวและรถคันต่อมาการ์ตูนและเซนติเมตรนะครับว้าวอันนี้ก็จะเป็นการแห่กระต่ายนะครับไม่ใช่แมวและนี่นะครับรถน้องเรนถึงจะเรียบง่ายแต่โอ้ยโอ้ยชนรถเขาทำไมชนรถเขาทำไมชนรถเขาทำไมคันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรถสีเหลืองอันนี้ครับนี่ก็จะเป็นธิดาแมวนั่นเองอ่าและก็รถน้องเสกนะครับรถนางแมวของเรานั่นเองอุ้ยมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยก็คือพลุก็คือจุดไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยนะครับพลุก็คือจุดกันกระหน่ำ summer sale เลยนะครับพลุก็ยังจุดกันอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือสวยทุกคันเลยแต่ตอนนี้ที่ชอบที่สุดนะครับน่าจะเป็นรถคันสีเหลืองของแมวนิรินต้นกล้านั่นเองนะครับคันนั้นแล้วก็อีกคันหนึ่งนะที่คิดว่าสวยนะครับก็น่าจะเป็นคันที่มีชื่อว่าน้ องนี่นี่ไอรถกระดกเนี่ยรถกระดกเนี่ยก็สวยคิวคิวนะครับรถกระดกก็สวยแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับที่สวยก็คือรถน้องผักขม อันนี้ค่อนข้างทำมาแล้วแบบมีดีไซน์ที่ค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเรือ เหมือนขับเรือเออวิอันนี้เอาไปทำ เอ็ม วี น่าจะสวยนะเนี่ยเออมันเหมือนเรือเลยเอาไปทำ เอ็ม วี สวยมากเลยนะครับกับรถคันนี้มันน่าจะเลิศมากไอที่ เอ็ม วี อะไรนะแจวเรือแจวเรือที่มันแบบเป็นของกรุงเทพอะน่าจะสวยนะครับคันนี้ก็สวยก็คือมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็คือจะปิดท้ายด้วยรถสวยๆของแต่ละน้องๆนะครับแต่ละคนนั่นเอง ซึ่งมีแต่คันงามๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากโอเคครับสวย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 สำหรับเซิร์ฟนี้อยากให้ประกาศที่หนึ่งไหมอยากประกาศที่หนึ่งอ่ะมันสวยดีอ่ะโอเค จอดรถตรงนี้เลยครับ จอดรถตรงนี้เลย ตอนแรกว่าจะไม่ให้ Cat Off สำหรับเซิร์ฟนี้แล้วนะครับแต่เซิร์ฟนี้ต้องได้จริงๆอ่ะถือว่าน้องๆตั้งใจทำกันมากเลยนะครับถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งอลังการงานสร้างยังไงก็เอายศไปนะครับเอายศไปประดับเนื้อประดับตัวนะครับให้เป็นยศสีชมพูชมพูสักนิดหนึ่งนะครับโอเคครับและคนที่ได้นะครับหรือรถที่ได้ Cat of the Best เซิร์ฟนี้ขอแสดงความยินดีกับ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 รถสีเหลืองนิลินแมวดำและน้องต้นกล้าจ้าครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้นะคลิปหน้าบาบู บาบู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 วิรถใครไปปีนอะไรอยู่ตรงนั้นเจอกันครับ